คดีนี้ไปดูวงการฟุตบอลต้องสะเทือน เจอแมตช์หยุดโลก ยิ่งกว่าแดงเดือด
ร้อยตำรวจโทสานิตมูลสารรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจชัยพฤกษ์นนทบุรีมีการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรมีตำรวจมั่งเอกชนมั่ง
สองคนนี้เป็นตัวสำรองของทีมฟุตบอลที่เตะกันอยู่นะครับกำลังรอให้เขาเปลี่ยนลงสนามแต่พี่คนที่นั่งเนี่ยเขาเป็นตำรวจแต่นายคนยืนเนี่ยเขาไม่รู้
โอ้ยคนอ่อนเลยว่ะเฮ้ยคนอ่อนเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีมเองเหรอวะเนี่ยจะไหวเหรอวะทำไมดูกองแก๊งยังวะโอ้โหไม่น่าไหวอ่ะโอ
เฮ้ยปากดีเกิน้
ยเดี๋ยวเปลี่ยนตัวลงไปจะหลอยหัวทิ่มเลยเนี่ยโอ้โห
ส่งมาแล้วส่งส่งส่ง
โอ้โหดูแล้วทรงผมนี่หัวเกรียน เด็กมัธยมมาวะเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเขาไม่ใช่เด็กเขาเป็นตำรวจ
นายสมบูรณ์สุขยิ่งลงสนาม
โอ้แม่
เอาอะไรพี่ตำรวจ
เฮ้ย ชื่อกับหมายตรงกันเลยเว้ย มันหนีหมายจับมานี่หว่า
เอาเวรกรรมตายโหงจริงดิไอเนี่ยนะหนีหมายจับอยู่พอเขาประกาศชื่อนายสมบูรณ์สุขยิ่งนะตรงเป๊ะเลยอ่าอย่างนี้ก็ไล่จับเลยครับเอาเอาเร็วพี่พี่ไล่เลยครับไล่ให้ได้ครับเฮ้ยเอาเฮ้ยมันยังหนีมันยังหนีเอาเฮ้ยเฮ้ยมันยังคิดว่าเขาเล่นบอลกับมันอยู่ครับ เขาจะจับแก เอาเอาดูมันดูมัน มันหนีครับ ตำรวจวิ่งไล่ครับไอ้สมบูรณ์วิ่งหนีครับ เอาดูดูดู เขาไม่ได้เล่นเขาจะจับแก เอาเอาหนีหนีหนีโอ้ เอาเอาจับได้แล้วโอ้ยแหมโอ้แกหนีหมายจับอยู่
เฮ้ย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 เอ็งไม่เอาเพื่อนข้างนี้ได้ไงวะเฮ้ยลุกกระทืบเฮ้ยเฮ้ยหยุดเฮ้ย
ไอ้อย่ากระทืบเลยทำร้ายเจ้าพนักงานเนี่ยคุกล้วนๆเลยนะ
ผมไม่ได้มาเล่น ไอ้นี่หนีหมายจับมาผมเป็นเจ้าที่ตำรวจ ใครเป็นเพื่อนมัน
เออ
ต้องไปโรงพักด้วยกันทั้งหมดเนี่ย
เออ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
จับไปเลยจับนี่จับไปดิ
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลย
นั่นหายยังกระเสกคาถาใส่เลย
เนี่ยเนี่ยอะไรมึงเนี่ยมึงไม่ได้ มึงมาจับกูเหรอ
เฮ้ยโอ้โห คนอะไรมันจะดวงตกโชคร้ายขนาดนั่งรอเตะบอลอยู่ดีๆติดคุกซะได้แหมอุตส่าห์หนีมาได้เป็นไงกรรมมันติด ห้าจี ตามทันตามมันเร็วเหลือเกิน
ตำรวจสายสืบที่จะรอแข่งขันฟุตบอลอยู่นะจำชื่อได้นี่มีหมายจับก็ลงไปไล่กวดจับกันในชุดกีฬาไล่กวดจับในสนามฟุตบอลไล่กวดกันจนถูกจับเลย
พูดดีเป็นสีแก่ปาก งานนี้พูดมาก ปากพาไปหาสี สีกากีซะด้วย คุกครับ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจโทสานิตมูลสารรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.ชัยพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีเจ้าของเรื่องตำรวจจำได้ว่ามีหมายจับ